หมาสองตัวมันนั่งถ่าอยู่พี่น้อง หมาสองตัวแล้วมันนั่งรออยู่ ไอ้เด็กสองตัวหน้าสลอนอยู่น่ะ นั่งรอแม่ แม่ตัดต้นไม้ก่อนลูก เออ นี่ต้นนี่ก็เพิ่งล้มนี่ เบิ่งแน่ต้นไม้เอ็นเหล็กเสกอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ อันตรายทั้งนั้นเลย ต้นนั่นไหวเอ็นแล้วนะ ใกล้จะล้มแล้วนะ แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้ นี่แหละที่ต้องมาเคลียร์ มันคือลมแฮงเนาะพี่น้องเนาะ มันล้มเบิดเลยแม่ต้นไม้พี่น้อง นี่คือกันนี่ เห็นไหม ขนาดเพิ่งตัดไป 2 วันที่แล้วนะ และทีนี้พ่อใหญ่สั่งห้ามว่าห้ามมาตัดต้นไม้อีก พอแล้วว่าซั่น แต่วันนี้ฉันไม่ทราบด้วย เพราะว่าเขาไปทำงาน ฉันก็หลอยตัดเลยตัว เออ หลอยตัดโลดละข่อยนี่ มันขวาง ขวาง ขวางหู ขวางตาข่อย ใหญ่เติบอยู่ นี่ข่อยอยากฮู้ว่าต้นอีหยังเนาะ งามงาม ไม้งามตรงเดะเลยนี่ เห็นบ่ นี่ ประมาณส่ำขาโอ้ยข่อยนี่พี่น้อง ขาใหญ่เติบอยู่เด้ นี่ แต่จะเป็นต้นไม้ที่หนักมากๆ ว่าสิเฮ็ดอันเก็บซากมัน ย้านพ่อใหญ่มาพ้อ แต่ว่าบ่ทันดอก เพราะว่าเครื่องตัดมันพัง เครื่องตัดอันมันบ่พังดอก แบบว่าเอ็น ไอ้โซ่มันย่านแล้วพี่น้อง เออ มันต้องเข่งเข้าหั้นนะพี่น้อง มื้อนี้ตัดไป 20 กว่า ขนาดว่าถืกห้ามเด้พี่น้อง ข่อยลอยมาตัด พู้นข่อยไปตัดป่าไอ้ติดถนนพู้น ข่อยก็หลบเข้ามานี่ นี่ ข่อยก็มาตัดเลาะนี่ มื้อเช้านี่กวางหลงเข้ามาพี่น้อง กวางเข้ามาเล่นนาเฮือนข่อย มันค่อยเหลียวเห็นแน่เนาะ บัดนี้ข่อยมาสำรวจเบิ่งเนาะพี่น้อง มันล้มเนาะ บัดนี้ละว่าอันต้นไม้เอ็นเหล็กเสกหลักซากลงมามึงเนี่ย แสดงว่าลมมันแรงเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี่ลมมันแฮง ลมแฮงแล้วต้นไม้มันคือล้มวะเฮ้อพี่น้อง เออ อันนี้เสียดายอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าอันซุมตัดก็ตัดเนาะ <laughs> ก็เสียดายดอก แต่ว่าเฮาก็แบบ เฮาเคลียร์ทางติดถนนหม่องอัน พวกที่มันติดถนนเกินไปเราก็จะเคลียร์ออก เพราะว่าใบไม้ เฮาคิดถึงตอนฤดูใบไม้ร่วง โอ้โห พี่น้อง เฮาต้องเคลียร์ขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นอันใดเฮาเฮ็ด ตอนนี้มันอากาศดี มันบ่หนาว เฮาก็ มันเป็นฤดู ใกล้สิฤดูร้อนแล้วนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาต้องฟ้าวเคลียร์ เฮาต้องฟ้าวตัดให้มันโล่งที่สุดนะพี่น้อง เพราะว่าถ้าฮอดหน้านั้นบ่ ออกบ้านบ่ได้หนาว เพิ่นว่าแล้วก็มันก็เฮ็ดบ่ได้ล่ะพี่น้อง อากาศมันหนาวมันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ มันก็ตัดต้นไม้ไม่ได้ แต่ข่อยบ่ฟังดอกตั้งแต่พ่อใหญ่ซื้อไอ้เคียงตัดไฟฟ้ามาให้ข่อยข่อยก็ตื่นเต้นข่อยก็สิตัดโลดแล้ว ตะกี้บ่ทันได้ซื้อข่อยใช้เครื่องใหญ่แล้วแกก็กลัวความไม่ปลอดภัย มันเป็นเครื่องไฟฟ้าขนาดใหญ่ข่อยใช้ตัดต้นไม้หลังบ้านน่ะจวดจวดจวดเพิ่นว่าโอ้ยมันจะเกินไปซะแล้วนะแกไปเจอ ท้ายสวนไงตัดต้นไม้ใหญ่แล้วทีนี้แกกลัวต้นไม้จะล้มทับ แกมาเจอแกร้องมือสั่นเลยนะแกมือสั่นเลยแบบว่าเป็นหยังจังบอกบ่ฟังแบบว่าแต่เป็นบ้านเฮาอะนะศูนย์แบบว่าบ่เคยโมโหมาก่อนแล้วก็โมโห แล้วบอกว่า แบกเลื่อย แบกเลื่อยมาเฮ็ดแนวนี้ เจ้าบ่รับอนุญาตข่อยเป็นหยังเกิดมาข่อยสิบอกพ่อแม่เจ้าว่าจังใดว่าซั่น อ้าวสิบอกจังใด คนเฮาเนาะถ้าถึงคราว ตายก็ไปเผาหั่นตัว เก็บไว้เฮ็ดสมติแม่นบ่ พ่อแม่ข่อยก็บอกเรียบร้อยแล้วก่อนสิมาคือว่าตัด ไปเบิดแล้วบอกว่า แม่นข่อยเป็นหยังก็สิเฮ็ดอยู่พุ่นล่ะเด้ออย่ามาหวังว่าสิเอากลับคืนมาโน่นนี่นั่นไร้สาระข่อยว่าสำหรับข่อยเด้สำหรับคนอื่นแล้วแต่ผู้ใดสิคิดแต่ว่าสำหรับเราความคิดของเราเนาะอันนี้ไม่ได้ว่าก้าวล่วงคนอื่นสำหรับความคิดของเราเด้อพี่น้องเนาะฟังคักๆทำไปโลดนะ หลังจากนั้นมันก็ แล้วจะเป็นไหนก็ไปโอ้ยอย่าร้องลูกอย่าร้องร้องทำไมล่ะ เห็นกันอยู่กับห้องงาบๆข่อยละเงิดหมาข่อยกระเดยพี่น้อง นี่บัดนี้เพราะเครื่องอันนี้อันโซย่านแล้ว มันต้องรับการแก้ไขบัดนี้ข่อยก็สิใส่อันนี้แล้วบัดนี้อันนี้ใส่ดีดีตัวพี่น้องตัดงาใหม่งาไหลนี่นี่ดี นี่ พอได้อยู่พี่น้อง ตัดแต่งกิ่งใหม่หนนะแบบว่า ไอ้พวกที่มันหล่มลง มันต้องอัน รอให้พ่อใหญ่มาเค็งสูสิว่าเจ้าสิไปตัดหยังสิว่าอีกได้เนาะพี่น้อง <laughs> ข่อยเชื่อโอ้ยข่อยสิอันย่างรอสวนเขาก็แก๊กๆละสิว่าไปนะพี่น้องแต่ว่านี่ข่อยต้องฟ้าวเคลียร์ต้นนี่พี่น้องก่อนพ่อใหญ่สิมา ข่อยต้องฟ้าวเอาออกมันล่มเป็นเคงเพราะว่านี่ถนนนะแล้วก็สิขับรถมานี่แม่นบ่ล่ะ แล้วก็สิมาเห็นโอ้อีนายนี่เฮ็ดหยังอีกเนาะสิว่าอันนะ มาหาต้นตัดต้นไม้อีกแล้วสิสูนขึ้นอีกนะ สูนขึ้นบ่ขึ้นสูนลงเลยพี่น้อง <laughs> ถ้าอากาศดีแน่ข่อยก็สิหาเรื่องนั่นนี่แหละหาตัดต้นไม้แน่ อากาศแบบว่าลมแน่ เอาจักหน่อยหั้นนะพี่น้องไข้แน่มัน อากาศมันสิเริ่มดีแล้วมันสิเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วข่อยว่าเด้แต่ยามมื้อเช้านี่ยังหนาวอยู่พี่น้องหนาวจัดนั่นล่ะแต่ว่าก็บ่จัดปานใดแต่ว่าก็ยังหนาวหั้นนะพี่น้อง แต่ก็ถือว่า กลางวันอากาศอุ่น ใส่ได้อยู่ดอกพี่น้อง พอได้เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้เห็ดออกเด้พี่น้อง เมื่อวานก็บอกว่าฝนสิตกก็บ่ตก บัดนี้บอกว่าฝนสิตกตั้งแต่ 7 โมงเช้าว่าซั่น 7 โมงเช้า 8 โมงเช้า แล้วก็ 9 โมงเช้า เดี๋ยวนี้มันเที่ยงแล้ว มันบ่ทันได้ตก ข่อยก็เลยมาตัดต้นไม้ซะเลย ถ้าฝนบ่มาข่อยก็จัดการตัว อ้าว นี่ แซ่บๆ ตัวนี้ ยอดอันนี้นี่ ไปแกงอีกก่อน ยอดเขียงพี่น้อง เก็บยอดเขียงอีกก่อน ตะปอตะแปะ มันบ่อยู่ใกล้น้ำพี่น้อง มันก็ยอดบ่ใหญ่ แต่ว่ามันก็ยอดงามอยู่พี่น้อง <coughs> แต่ว่าฝนมันก็ตกมื้อเว้นมื้ออยู่ดอกว่า แต่ว่าเขาก็บอกว่าบ่แม่นว่าบ่ตก เขาก็บอกว่ามื้อแลง มื้อแลงก็สิตกอีกบ่เบิ่ง ถ้าเบิ่งอีกหั้นนะพี่น้อง ไคแน่ต้นเขียงบ้านข่อยหลายหลายพี่น้อง มีอยู่ซุหม่องเอาโลด บ่อึดอยากดอก ไอ้ต้นเขียงนี่ ยอดเขียงนี่ว่า ส่ำสิใส่แกงหน่อไม้ ใส่แกงเห็ดหมู่นี่พี่น้อง มันบ่อึด มันก็แซ่บอยู่ โอ้ย นี่เห็นบ่ แต่ว่าเอาไว้ค้างคืนบ่ได้เด้พี่น้อง ข่อยเคยเอาเข้าตู้เย็นแล้ว โอ้ย มันสิกลายเป็นขมตัวพี่น้อง มันสิกลายเป็นขมแล้ว มันบ่แซ่บหั้นนะพี่น้อง นี่เฮาเก็บไปใหม่ๆ เฮาต้องแกงเลย มันค่อยสิแซ่บ ถ้าให้มันซ้ำแล้วนี่ เอ้ย เป็นอย่างอื่นไปพี่น้อง อีหยังคือกัน ถ้าสดๆ ใหม่ๆ นี่มันก็สิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ว่าหันพ้ออยู่ โอ้ย ยุง ยุงหยังมาใหญ่ปานควายแท้พี่น้อง ยุงหรือควายปะ นี่ล่ะ อันนำป่านี่ถ้าเฮาบ่ตัด มันก็ปัญหาหลายอย่างอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้ ข่อยว่า ข่อยก็บอกพ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่ บ่แม่นว่าข่อยบ่ฮักต้นไม้เด้ ข่อยก็ฮักอยู่ แต่ว่าถ้าเฮาเอาไว้หลายเกินไป เห็นบ่ล่ะผลที่ตามมา เฮาก็มาหาไล่พ่นยาจวดจาดจวดจาดอยู่นี่นะ ไล่พ่นอันนั้น อิหยังก็เขาเอิ้น ไล่พ่นยากันยุงหั้นนะ อันที่เป็นควันๆ น่ะนะพี่น้อง ยังก็เว้นว่ามันร่มรื่นดีโน่นนี่นั่น มันบ่แม่นแนวเด้พี่น้อง บ่แม่นแนวพอสิไปนั่งเล่นรับลมเด้พี่น้อง เพราะว่ายุงมันหลาย มันอยู่กับป่า มันยุงหลายพี่น้อง มันบ่แม่นแนวตัว บ่ได้ เป็นไข้เลือดออกเขาสิยาก เห็นบ่คนเฮาเนาะ ไอ้สาวหนึ่งนั่น บ่ได้ว่าอันนี้ลาวดอก บ่ได้กล่าวถึงลาวดอกเด้อ ไอ้กล่าวถึงแต่ว่าบ่เอ่ยชื่อเขาดอก ก็ยังเป็น เห็นบ่ เป็นไข้เลือดออก ตาย เห็นบ่ อนาคตสดใส นั่นล่ะ ก็แล้วแต่ไผเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ผู้ใดสิ จังไดทุกคนก็จะไปคือกันนั่นแหละข้อยก็เว้าไปซื่อๆนั่นแหละพี่น้อง อย่าร้องลูกอย่าร้องเดี๋ยวแม่เสร็จแล้วแม่ขอถ่ายคลิปแป๊บนึง ไหนๆก็ออกบ้านแล้ว สิได้ย่างอ้อมไปตรงโน้นเด้อบาดเนาะ <laughs> โอ้ย เว้าตำหน้าตำหลังไปเลยพี่น้อง เออ จักว่าสิไทยสิลาวสิย่อ ตำกันไปซะไปโลด สมกันไปตัวตามภาษาปวงอยู่ผู้เดียวในหน้ากลางป่าพี่น้องเออตามภาษาข่อยล่ะ